วันนี้จะมาแนะนำน้ำจิ้มปลาหมึกย่างสูตรมะนาวคั้นสดค่ะ เตรียมกระเทียม พริกเขียวแดงจินดา ผักชี รวมถึงรากผักชี หั่นเป็นท่อนๆนะคะ ไม่ต้องถึงขั้นละเอียดมากค่ะ นำส่วนผสมทุกอย่างลงเครื่องปั่นค่ะ ต่อมาเราจะนำน้ำปรุงสูตรพิเศษ ซึ่งในน้ำปรุงของเราก็จะมีส่วนผสมได้แก่เกลือนะคะ และน้ำตาลมะพร้าวค่ะ เทลงไปตามสัดส่วนที่เหมาะสมค่ะ ปั่นให้เข้ากันค่ะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ สีสันที่ได้จะไม่ใช่สีแดงนะคะ สูตรนี้จะเป็นสีเขียว สีเขียวออกนวลๆ สมูทตี้ค่ะ น่าทานมาก รับประกันความเผ็ด ความหอม และก็ความนวลของรสชาติที่นัวเข้ากันมาก เทน้ำจิ้มที่ได้นะคะ ลงภาชนะเพื่อที่จะเก็บเข้าตู้เย็นเป็นการยืดอายุการเก็บรักษาน้ำจิ้มได้จ้า